กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห้ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับท่านได้มาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับท่านแต่ไม่ค่อยมีเวลามาเอามาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านดูครับวันนี้มีเวลาและโอกาสครับก็เลยมาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆได้ดูและได้ชมนะครับท่านว่าสวยงามขนาดไหนไหม เหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาครับท่านทำงานไปด้วยครับบอกตามตรงครับท่าน เลยไม่มีเวลาครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตติดอยู่เท่าไหร่ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้น ตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับ วี ซี เราไม่ค่อยมีกันนะครับสำหรับ มือสมัครเล่นอย่างเราพี่ๆน้องทุกท่านครับ แม้แต่ผมคนหนึ่งก็เหมือนกันครับ เข้าวงการมาแปดปีไม่เคยมี วี ซี สักเหรียญเลยนะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนเป็นไงครับท่านลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเก้าเหลี่ยมนะครับ นับดูก็ได้ครับว่าเก้าเหลี่ยมไหมเก้าเหลี่ยมนะครับ สวยงามเหมือนกันนะครับในลักษณะแบบนี้ครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านชัดเจนนะครับตัวหนังสือ ส่วนด้านหลังของรัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมสวยงามมากนะครับท่านเหรียญนี้ ไม่มีรอยขูดขีดอะไรเลยนะครับนี่ดูสิครับคมชัดเจ๋วมากครับสวยงามมากนะครับท่านนี่แหละครับเหรียญที่ผ่านการใช้มาอย่างยับเยินขนาดนี้ถ้าไม่มีเหรียญที่ ขูดขีดรอยขูดขีดเยอะแยะแล้วก่อนนั่นแหละครับคือเหรียญที่สมบูรณ์แบบมากครับ แต่ถ้ามีรอยขูดขีดนิดๆหน่อยๆมันก็กลายเป็นอย่างอื่นไปแล้วครับท่าน มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเหรียญนี้โอ้โหสุดยอดครับท่านดูสิครับดูใกล้ๆไปเลยครับนี่ เหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยมีรอยบุบรอยบี้ไหม ไม่มีครับสุดยอดครับเหรียญนี้ครับ หายากมากครับที่จะได้เจอเหรียญที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ครับท่านสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้มาอย่างยับเยินขนาดนี้ครับท่าน แต่ถ้าผ่านการใช้แล้วยังไงยังไงมันก็ต้องมีนะครับรอยบุบรอยบี้ รอยขูดขีดนิดๆหน่อยๆก็ยังมีครับดูครับไม่มีเลยครับนี่ฝั่งนู้น แล้วมาดูด้านหลังดีกว่าครับท่าน ด้านหลังนะครับ นี่ครับ ประเทศไทยครับ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับท่าน สองห้าสี่เจ็ดนะครับ ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับปีสองห้าสี่เจ็ดเนี่ยแต่เป็นสี่หกเนี่ยโอเคครับเต็มเต็มเลยครับ นี่สี่เจ็ดนะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวราราม ต่ำลงมาอีกนิดครับแล้วดูสิครับว่าวัดเบญจมบพิตรชัดเจนขนาดไหนสวยงามไหมเห็นไหมครับสุดยอดเลยครับเนี่ย โอ้โหครับ นี่แหละครับ เหรียญเหรียญที่สมบูรณ์แบบมากครับแบบนี้ครับคมชัดแจ๋วมากรอยนูนขึ้นมาเห็นเต็มๆเลยนะครับเนี่ย ต่ำลงมานี่คือกระเบื้องครับดูที่เขากระเบื้องเห็นชัดเจนไหมนี่ครับ เห็นทุกแผ่นเลยครับท่านทั้งๆที่เหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่านยังเห็นชัดเจนขนาดนี้ถ้าทำการล้างแล้วจะสวยงามขนาดไหนท่านคิดดูเองแล้วกันนะครับท่าน และล่างสุดคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอาบิกนะครับ สวยงามนะครับเนี่ย สุดยอดจริงครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตเหรอครับโอ้โหครับเยอะครับ ร้อยกว่าล้านเลยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยยี่สิบล้านเจ็ดหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเหรียญนะครับท่านหนึ่งร้อยยี่สิบล้านจริงแสนเจ็ดแปดหมื่นเจ็ดพันเหรียญนะครับท่าน โอ้โหครับเยอะมากๆเลยนะครับท่าน ในระดับยูซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ หกสิบบาทครับท่าน หกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับเพราะผลิตเยอะมากเลยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเหรียญเนี่ย ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละยี่สิบถึง ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ